สวัสดีนะคะ ทุกผู้ทุกคน เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้ มื้อนี้เฮาสิพามากินนี่ค่ะ ตำตีนไก่ค่ะ ตำตีนไก่ ตำตีนไก่ใส่
เอาเล็กกีตาร์ก็มีนะ เอาไหมเล็กกีตาร์
กี่บาทคะ
139
ตำตีนไก่ใส่ไข่หมึกค่ะ นี่ค่ะ ตีนไก่ใส่ไข่หมึก